สารคดีสั้นโครงการการถ่ายทอดองค์ความรู้การแปรรูปกาแฟพิเศษสู่ชุมชน ตอนที่ 3 การทำลานตากกาแฟ หลังจากเราได้คัดเลือกสวนกาแฟทั้ง 3 สวน ที่จะเข้าร่วมการแปรรูปกาแฟพิเศษกับของเราแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเตรียมลานตากสำหรับตากกาแฟ ซึ่งกำลังใกล้จะสุกเข้ามาเต็มทีสำหรับองค์ความรู้เรื่องการทำลานตากกาแฟนั้น เราได้รับการถ่ายทอดความรู้จากคุณวิช จันทร์ประเสริฐ ผู้เป็นวิทยากรในการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการแปรรูปครั้งนี้
วันนี้ได้มีโอกาสมาเรียน process กาแฟกับพี่ต้านะครับ ก็เลยมีโอกาส ก็เลยอยากถามพี่ต้าเรื่องโรงตากกาแฟครับว่า ควรทำยังไง
ครับก็ โรงตากกาแฟเนาะจริงๆแล้วก็ มันก็ใช้วัสดุในการทำได้หลายแบบแหละแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเราก็ต้องการให้สูงจากพื้นอย่างน้อย60เซนขึ้นไปเพื่อว่าให้ไม่โดนพวกฝุ่นพวกสิ่งสกปรกใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ วัสดุก็ควรที่จะสะอาดสะอ้านเพราะว่าเราทำกาแฟก็เป็นของกินอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องทำสะอาดเนาะแล้วก็
ครับ
อาคารเนี่ยก็คือก็อาจจะต้องป้องกันฝนได้นะครับ มีแสงแดดส่องมาได้
ครับ
เพียงพอที่จะทำให้กาแฟแห้งได้ครับ
อย่างวัสดุ เอาเป็นไม้ไผ่หรือไม้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ก็จริงๆแล้วแต่ความสะดวกแต่ว่า เราสามารถทำยังไงให้มันสะอาดสะอ้านได้มากที่สุดเนาะอย่างของผมเนี่ยสะดวกใช้อุปกรณ์พวก
ครับ
ชั้นเหล็กถอดประกอบเงี้ยนะครับแล้วก็เราก็มีการแปะเทปแปะอะไรเพื่อป้องกันพวก
ครับ
สีที่มันจะไปโดนกาแฟเงี้ยครับ
อ๋อครับครับอย่าง เมื่อเราทำโดมเสร็จหลังคาเสร็จเราควรจะทำแบบเปิดหรือแบบปิดดีครับ
อย่างของผมเนี่ยผมมองว่า ถ้าเปิดโล่งอ่ะเปิดโล่งแล้วลมพัดผ่านได้เนี่ยมันก็จะดีเนาะ
ครับ
เพราะว่ากาแฟก็จะมีลมพัดผ่านก็ไล่ความชื้นได้ สำหรับที่ผมทำก็คือมีผ้าใบพลาสติกอีกทีหนึ่งที่จะสามารถเปิดปิดได้ตัวเนี้ยมันจะป้องกันพวกน้ำฝนสมมุติฝนตกเราก็คลุมผ้าป้องกันฝนสาดได้เงี้ยครับ
ครับครับ ครับใช่ครับ
แต่ก็ควรจะเปิดปิดได้ครับถ้าอะไรล่ะ โรงตากเราอยู่บริเวณบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
บางที อะไรล่ะ จุดที่เป็นแบบที่เก็บถังขยะอะไรเงี้ย ถังขยะ เล้าหมูเล้าไก่ถ้าแบบพวกอย่างเงี้ยอยู่ต้นลมอ่ะแล้วกลิ่นมันโชยมาที่กาแฟอย่างเงี้ยอาจจะไม่ดีนะครับ
ครับ
หรือว่าควันไฟอย่างเงี้ย บางที ตั้ง เตาไฟแล้วควันไฟพัดมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ในชั้นตากนะครับอย่าง
ฉัน
มองว่าถ้าเรากางชั้นตากเนาะบางทีเราต้องถือวัสดุตากของเราเนี่ยเหมือนแบบผ่านชั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีช่องทางที่แบบเดินแล้วก็
ครับ สาม
อุปกรณ์ถัง
สามารถเดินหรือว่าสะดวกสบายไปได้ครับ
ขนถังอะไรอย่างเงี้ยได้สะดวกคือส่วนหนึ่งทำงานมันก็จะคล่องตัว
ครับ
เนาะครับ แล้วก็ถ้ามันอยู่ริมเกินไปอ่ะบางที อาจจะแดดส่องหรือฝนตกน้ำหยดจากชายคาลงมาอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็ไม่ควรที่จะแบบไปชิดด้านข้างของโรงตากมากเกินไปเงี้ยครับ
อ๋อ
ไปตากอยู่ในโดมนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้ามันโดนแสงทั้งวันนี้มันจะร้อนเกิน
ใช่ครับ
ฉะนั้นว่าที่ตากเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะต้องมีบางโซนที่กางสแลน ไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบตากแดดตั้งแต่เช้าถึงเย็นอย่างเงี้ยแล้วก็อุณหภูมิถ้ามันสูงเกิน40องศาเนี่ยกาแฟมันก็จะเสียหายครับ
ถ้าอย่างนั้นเราจะกางสแลนทั้งโรงเลยไม่ดีกว่าเหรอครับในเมื่อเราไม่ค่อยมีที่กัดเก็บเยอะ
ก็ อะไรล่ะ คือบางทีกาแฟที่ตากใหม่ๆเนาะ
ครับ
ยังแฉะแฉะเปียกๆอยู่เพิ่งตากวันสองวันแรกอ่ะมันก็ควรที่จะโดนแสง
ครับ ต้นแสงครับ
บ้างเพื่อ ฆ่าเชื้อโรคด้วยใช่ไหมครับแสงแดดก็มีประโยชน์ช่วยฆ่าเชื้อโรค
ครับ
ก็ทำให้กาแฟของเราสะอาดขึ้นเนาะแต่ว่าพอตากมาได้สัก2-3วันน่ะกาแฟมันเริ่มหมาดเริ่มแห้งแล้วเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเรายังโดนแดดอยู่อ่ะ เราก็ต้องมาเช็คอุณหภูมิว่าอุณหภูมิมันสูงเกินหรือเปล่าถ้าอุณหภูมิสูงเกิน40องศาไปมันก็จะไม่ดีแล้วฉะนั้นก็ควรที่จะเริ่มตากอยู่ในร่มบ้างครับ
ครับ
อุณหภูมิห้ามเกิน40องศาสำหรับพวก washed กับ honey เนี่ยครับ
ครับ
สำหรับ dry ก็ห้ามเกิน45องศาครับ
ถ้าอย่างนั้นเราก็แบ่งครึ่งได้นะครับใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ก็อาจจะ
ครึ่งหนึ่งก็เอาสแลน
อา
ถึงข้างบนส่วนอีกครึ่งก็เปิดโล่งไปเลย
ครับครับ อืมครับ
ครับ
หลักๆก็คือทิศทางที่จะเป็นแสงแดดตอนเย็นน่ะที่จะส่องเข้ามา ก็อาจจะป้องกัน กาแฟไม่ให้โดนแดดเย็นอะไรเงี้ยแต่แสงแดด ตอนเช้าที่ส่องเข้าโรงเรือนน่ะก็ถือว่าโอเค
โอเคครับ
ความร้อนไม่สูงอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ครับงั้นก็ขอบคุณพี่ต้ามากครับครับผมครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมชื่อสมคิดแสงจันทร์นะครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายเยี่ยมเมืองมาครับชื่อเล่นชื่อเก๋นะครับ
ครับผม ครับตอนนี้เราก็อยู่ในโครงการการถ่ายทอดองค์ความรู้การแปรรูปกาแฟพิเศษสู่ชุมชนนะครับโดยโครงการภิวัตน์โครงการคนไทย 4.0 นะครับตอนนี้เป็นขั้นตอนของการทำลานตากกาแฟนะครับหลังจากที่เราไปเรียนรู้การแปรรูปกาแฟมาแล้วนะครับแล้วก็ เราได้สอบถามจากผู้รู้นะครับว่าการตากกาแฟควรทำโรงตากยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ น้องเก๋นะครับซึ่งเป็นคนที่ ซึ่งจุดนี้เป็นจุด เรียนรู้ในการแปรรูปกาแฟนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะให้น้องเก๋ครับอธิบายว่ามีแนวคิดในการทำลานตากนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ลานตากนี้ก็จะประยุกต์จากของที่เราไปเรียนรู้มานะครับเนาะ
ครับ
เพราะว่าของเขาจะเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับเพราะว่าจะสามารถทำเป็นโดรมได้ แต่ของเราก็เอาวัสดุจากรอบข้างแล้วก็ประหยัดที่สุดนะครับได้มาจาก ข้างล่างครับเป็นไม้ไผ่ นะครับเป็นไม้ไผ่เกือบจะทั้งหลังเลยครับมีแต่เสาครับเป็นไม้ครับ ที่ทำนี้จะเป็นทรงเรียกทรงอะไรนะพี่
ทรงบ้านเนาะ
ทรงบ้านทรงม้าแหงนปะ
ทรงหมาแหงน
ครับ
เพิงหมาแหงนครับ ข้างหลังนี้เราจะเอาอะไรคุมครับเก๋
ก็ ข้างบนนี่นะครับข้างบนจะเอาเป็นผ้าพลาสติกคลุมครับ
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็น่าจะเปิดช่องอากาศ ให้เข้าไปได้นิดหน่อยครับ
ครับ
แล้วก็ โรงนี้ยาวทั้งหมด ความยาวน่าจะ8 เมตรครับความยาว8 เมตรกว้าง น่าจะ4 เมตรครับโดยประมาณครับ
ทีนี้เก๋ตั้งใจทำกี่แถวครับตอนนี้ที่ตากลานตาก
2 แถวครับ เป็น2 แถวจะ สามารถเดินรอบได้ครับตรงกลางตรงข้าง ซ้ายข้างขวาแล้วก็ตรงกลางครับสามารถเดินได้สะดวกครับ
ระยะตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับลานตากมีความพิเศษยังไงบ้างครับระยะห่างระยะความสูง
ระยะความสูงก็ได้มาจากผู้รู้ว่าต้องสูงจากพื้นอย่างน้อย60อันนี้ก็น่าจะมีอยู่80นะครับให้เท่าเรา สะดวกสบายขึ้น
แล้วความยาวล่ะครับเก๋ความยาวจากนี้ไปนี่ยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
ความกว้าง
ความกว้าง
เมตรหนึ่งครับเมตรหนึ่ง
1 เมตรพอดีเนาะครับ
1 เมตรพอดีครับ เพราะว่าตะแกรงของเรามีเกือบ70ผมก็เลยใส่ไป101 1 เมตรพอดีครับ
ครับอันนี้คือเราจะใช้ตะแกรงวางใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวน้องเก๋ขอสาธิตอันหนึ่งนะ โอเค ก็คือเราจะมีตะแกรงวางแบบนี้
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็จะมีผ้า คลุมตะแกรงไว้อีกทีนึง
ใช่ครับ
แล้วก็เอากาแฟมาตากอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่แต่ตรงนี้จะคุม ด้วยเผื่อว่าเราไม่มีตะแกรงจะใช้ที่อื่นเราก็ต้องตักในนี่เลย เป็น2 ต่อเลย
โอเคครับก็คือถ้าตะแกรงตัวนี้ไม่มี เราก็จะดัดแปลงตรงนี้ให้ตากบนนี้ได้เลยเป็นลานตากได้เลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวจะเอามาสาธิตให้ดูอีกที
ครับ
ครับ
แล้วรอบๆล่ะครับเก๋รอบข้าง
รอบข้างโรงเรือนจะต้องคุมครับ
โรงเรือน
ต้องคุมทั้งหลัง ป้องกันไก่แล้วก็สัตว์ อย่างอื่นด้วยนะครับ
ครับ
ช่วงล่างจะผมว่าคิดว่าจะคุมด้วยผ้าสแลน
ครับ
ครับเพื่อให้ลมระบายได้ออกแล้วเนาะ
ครับ
ข้างบนน่าจะเป็นผ้าพลาสติกครับกันฝนกันสาดอะไรพวกนี้ครับ ประมาณนี้ครับ
ครับ อันนี้ตากได้ประมาณกี่ตะกร้าครับแถวหนึ่งของเก๋เนี่ย
ได้ห้าเพราะว่าตรงกลางนี้มันไม่ได้
อ๋อเข้าไม่ได้เนาะ
เข้าไม่ได้
ก็จะเว้นตรงกลางไว้หน่อย
น่าได้ครับได้หกได้หกครับ
ได้อยู่ ได้6เนาะ
ได้หก
ครับต่อไปก็เดี๋ยวจะให้น้องเก๋นะครับช่วยอธิบายว่า ขั้นตอนการปูพื้นรองพื้นเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับเก๋ครับ
ครับ ปูพื้นก็จะมีสองอย่างด้วยกันครับมีเขาเรียกก็อะไรไม่รู้ตะข่ายดำ
ครับ
เป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่เหล็กเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็
ตัวนี้นี่มันจะรูมันจะใหญ่หน่อยใช่ไหมครับเก๋
ครับรูใหญ่หน่อยครับเพื่อระบายอากาศได้ดีครับ ถ้าเอาตัวเล็กมาเนี่ยมันระบายอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
ครับ แล้วก็ต้องเอาอันนี้มาลองด้วย
อีกชั้นหนึ่งเนาะตัวนี้คือที
อีกชั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้ตกครับ
บางๆตรงนี้คือเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้เราเกลี่ยกาแฟง่ายครับ
อืม
ถ้าเอาแต่ไอ้นี่ปูเนี่ยเพราะว่าไม้ที่เราตีเนี่ย มันห่าง
อืม
ถ้าตีย่อยๆก็มันใช้เวลานานแล้วก็อาจจะ
ครับ
ระบายอากาศไม่ค่อยดีด้วย
อืมอืม
ถ้าตีไม้ถี่เกิน
อืม
ผมก็เลยเอาตะข่ายดำ
อืม
พลาสติกดำตัวนี้มารองไว้ครับ
อืมอืม
เพื่อจะได้รองรับน้ำหนักอีกนิดนึงเพื่อแล้วก็เกลี่ยกาแฟได้ง่ายขึ้น
อืม อืมก็คือใช้ตัวนี้รองเนี่ยมันเกลี่ยกาแฟง่ายขึ้นเนาะ
ครับ
เพราะว่าถ้าตัวนี้นี่มันกาแฟอาจจะติดตามร่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า แล้วอย่างขอบล่ะครับเก๋นี่ สูง
สูงไปหน่อยครับ
สูงไปหน่อยเนาะ
ครับเดี๋ยวจะต้องเอาลงอีกหน่อย
ครับก็คือเก๋ก็คือกะว่า มีแบบนี้ไว้ก็คือเอากาแฟมาตากได้เลย
ใช่ใช่ครับ
หรือเอาตะแกรงยกขึ้นมาวางก็ได้
ใช่ใช่แล้วใช่ได้สองอย่างเลย
แล้วก็ถ้าเกิดว่า ตรงนี้มัน กาแฟมันเยอะแล้วก็ตะแกรงไปตากที่อื่นได้เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ตากอีก
ได้ครับ ใช่ครับ
แล้วคิดว่าทำทั้งหมดนี้มันจะคงทนอยู่ได้ประมาณกี่ปีครับตัว ลานตากของเก๋เนี่ย
2 ถึง 3 ปีครับ
ก็เปลี่ยนทีนึงเนาะ
ครับ
แต่ผ้าพวกนี้ก็คือยังเอามาใช้ได้อีก
ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ต่อนานเลยครับ
อืม